เปิดห้องนอนของผม
เจมส์จิเนี่ยโอ้โห สวีทหวานแหววมากเราต้องมี moment นี้บ้างกับบ้านหลังใหม่ของเรา นอนได้เลยเหรอ คุณแล้วนะ นี่เอาจริงที่ผมนอนไปผมรู้ว่าหลายแสนนะควรค่ากับการลงทุนนวดได้ด้วยสั่นๆนี่แบบดีมากเลยนะ
มันผ่อนคลายไปทุกส่วนเลยครับคุณแดน
โอ้โห อย่างดีเย็นจริง
เย็นครับ
ที่นอนติดแอร์ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยไม่ล้มจริงมันสำคัญมากนะมันส่งผลนะกับชีวิตคู่นะถึงว่าเจมส์จิแต่งงาน วันนี้ครับแดนสเตชันขอออกนอกสถานที่หน่อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่รู้กันนะครับทุกอย่างเนี่ย built-in ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยก็ใกล้จะเสร็จแล้วห้องครัวห้องน้ำอะไรจะเสร็จหมดแล้วแต่เหลืออยู่อย่างหนึ่งนี่แบบเฮ้ยเอาจริงๆถ้าไม่มีเนี่ยก็ไม่สามารถอยู่ได้นั่นก็คือที่นอนเอาลองคิดดูบ้านเสร็จทั้งหลังแต่ไม่มีที่นอนแล้วจะนอนยังไงนอกจากที่นอนแล้วนะครับคนนอนด้วยเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญนะครับเอ้ยไม่ใช่อันนี้เล่นตัวเองล่าสุดนะผมเห็นนะก็คือเจมส์จิเนี่ยโอ้โห สวีทหวานแหววมากทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราต้องมี feel นี้เราต้องมี moment นี้บ้างกับบ้านหลังใหม่ของเราก็เลยมาที่นี่ครับมาหาคำตอบแล้วก็มาหาทางออกด้วยกับ Lotus Sleep Studio นี่ฮะคุณปาล์มนะครับผม
สวัสดีครับ
คุณปาล์มเนี่ยคือต้องเรียกไงตำแหน่งของคุณเนี่ยน่าอิจฉามากนะครับและผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะสมัครแทนตำแหน่งคุณมากนะ <laughs> ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการนอนมันเป็นยังไงฮะผู้เชี่ยวชาญนั่นคือนอนเก่ง
โอ้ผมนี่ที่หนึ่งครับถ้าเป็นโอลิมปิกนี่คือผมชนะเลิศ
เฮ้ยโอ้โหชอบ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 โอ้
ไม่ ไม่
โหการที่แบบจะนอนเนี่ยมันต้องมีผู้เชี่ยวชาญ
ต้องบอกอย่างนี้คือคนทั่วไปส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตัวเองอ่ะเหมาะกับที่นอนแบบไหนทีเนี้ยพอเขานอนไปใช่เขาคิดว่าที่นอนแบบเนี้ยเหมาะกับเขาแต่พอลองนอนไปจริงๆแล้วไม่ใช่รู้สึกว่าไม่สบายตัวเลยทำให้แบบว่าเอ้ยต้องมีผู้เชี่ยวชาญขึ้นมาในการช่วยดูว่าเอ้ยคุณลูกค้าจริงๆแล้วเหมาะสมกับแบบไหนมากกว่า
ครับ โอ้ใช่ มันมีอะไรที่แบบบอกได้ไหมอย่างเช่นอ่ะผมสูง180น้ำหนัก82กิโลควรจะต้องนอนแบบไหน
ต้องอธิบายอย่างนี้คือจริงๆแล้วอะที่นอนอะมันเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลจริงๆ
ครับ
คือต้องวันนี้คุณแดนอะสูง180ใช่ไหม
ครับ
คุณแดนอาจจะรู้สึกว่าการนอนนุ่มเหมาะสมกับร่างกายเพราะคุณแดนลองนอนแล้วไงมันดีแต่บางคนอะรูปร่างแบบเดียวกับคุณแดนเลยนะแต่พอลองมานอนที่นอนนุ่มที่คุณแดนบอกว่าดีเขารู้สึกว่าบางทีอาจจะไม่ใช่
อ่ะ เอาเหรอ
ใช่ครับนั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงต้องมาลองจริง
นี่ไงเลยต้องมาที่นี่นะฮะที่ Lotus Sleep Studio
ๆอ่า
คือเป็น Sleep Studio เลยเป็นสตูดิโอสำหรับการนอนอ่ะเราพาไปเดินดูกันดีกว่านี่ตัวนี้ก่อนเลยฮะ
จริงเลย อ่า ตัวนี้ครับตัวนี้ก่อนได้เลยครับคุณแดนที่นอนรุ่นแซดฟอร์ดครับ
ผมนั่งได้เลยไหม
นั่งได้เลยครับคุณแดนที่นอนแซนฟอร์ดของเราตัวนี้จะเป็นระบบ Cloud Sensation ครับคุณแดน
ครับ Calm Sensation
ครับ นวัตกรรมล่าสุดของเราเลย ครับผมก็คือเวลาเรานอนใช่ไหมคุณแดน
ฮะ
มันจะรู้สึกว่าลอยๆหน่อยคือต้องบอกอย่างนี้การนอนที่ดีเนี่ย
ลอย ครับ
ไม่ใช่ว่าอ่ะคุณแดนลองนอนดีกว่า
เอานอนได้เลยครับ
ได้ไหม นอนได้เลยครับผม
ผมใส่รองเท้ามาเดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะเรามีตัวนี้อยู่แล้ว
คือใครก็ตามเข้ามาถึงเนี่ยนอนได้เลยเหรอ
นอนได้เลยครับผมแบบไม่ต้องถอดรองเท้าครับเข้ามาปั๊บกระโดดปุ๊บจบเลย
ครับ ผมบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะใครอยู่เลียบด่วนนะ
อืม
ช่วงประมาณพักเที่ยงนะครับแนะนำให้มาที่นี่นะ มานอนได้นอนได้จริง
อ่ะ นอนได้จริงครับ ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแล้วแต่ว่าเข้างานได้ทันนะ
คุณแล้วนะ
<laughs> ได้เลยครับอ่ะ
ครับแล้วก็ไม่ต้องถอดรองเท้าด้วยนะ
ไม่ต้องถอดรองเท้าเลยครับ
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ
ขออนุญาตครับผม
คืออันนี้คือเขาทำไว้เพื่อรอง
รองเท้าเรียบร้อย
โอเค
อย่างนี้เลย
นอนได้เลย
ใช่ครับ Cloud Sensation อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือการนอนที่ดีเนี่ยการนอนที่แบบว่าคุณภาพเหนือขึ้นไปกว่านั้นเนี่ยมันจะต้องรู้สึกว่าเหมือนเรานอนอยู่บนปุยเมฆครับ feeling เหมือนเราลอยมันจะมีความรู้สึกประมาณว่าที่นอนเนี่ยครับสมมติที่คุณแดนนอนอยู่ที่นอนนะครับ
เฮ้ย ปุยเมฆ
feeling ตอนเรานอนอ่ะมันจะเหมือนแบบว่าลอยขึ้นมานิดนึง
ใช่ใช่
หลังจะไม่ติดกับที่นอน
ใช่มันจะไม่จมลงไปอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วจมมันบางทีผมรู้สึกว่ามันจะปวดหลังนะแต่ตัวนี้ถือว่านุ่มนะ
นุ่มครับ
ถือว่านุ่มนะเป็นตัวที่นุ่มแต่ไม่จมอ่ะ
เดี๋ยวสเปคของที่นอนตัวนี้นะครับคือหลักๆของเขาเนี่ยจะเป็นระบบ Pocket Spring ครับข้อดีของ Pocket Spring อันเนี้ยแน่นอนอยู่แล้วเวลาคนข้างๆพลิกตัวอย่างเงี้ยครับ
ผมใช้หูฟังนะผมใช้หูฟังอยู่
<laughs> สมมติว่าคุณแดนนอนกับน้องกาเนส
ครับ
แล้วแบบว่าลูกไงยังเด็กอยู่บางทีเขาชอบกระโดดอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยรู้สึกครับเดี๋ยวผมลองเทดู
ครับ เฮ้ย
จะนิดแบบจะน้อยแบบน้อยมากๆ
จริง หุยเอาจริงไม่ต้องพูดถึงน้องการเนสอะเอาผมบอกเลยว่าถ้าใครมีคู่อะบางทีมันสำคัญมากนะมันส่งผลนะกับชีวิตคู่นะว่าแบบเอ้ยก็คุณนอนอย่างนี้ฮะทำให้ฉันแบบนอนไม่พอพอนอนไม่พอหงุดหงิดตื่นมาก็หงุดหงิดใส่เราอีกอะไรแบบนี้อันนี้ไม่ได้ยกตัวอย่างอะไรนะฮะอันนี้เพื่อนเล่าให้ฟังหนุ่ย
อืม <laughs>
<laughs> มันเป็นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องจริงเพราะฉะนั้นการที่มีเทคโนโลยีแบบนี้มันช่วยได้
อ่า
นี่ไหนลองโดดลองโดด
เฮ้ยเอาจริงเหรอให้ใครโดด
เฮ้ย
พี่แดนโดดเลยเราเป็นลูกค้าเราเป็นลูกค้า
ผมโดด
อ่า
ลอง
ได้เลยเหรอ
ได้เลยครับ
ว่าแบบ
ลองตกแตกนะ
ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยไม่ล้มจริง
ใกล้มากนะ
ใช่นี่คือนอนติดกันเลยนะไม่เชื่อเว้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ เฮ้ย ไม่ล้มจริงๆโอ้ย ตั้งแบบไม่ล้มเลยอะ
ลองโยก
หมายถึงว่าผมหมายถึงว่า
ไม่
แจกันน่ะตั้งแบบที่ไม่ล้มเลยเวลานอนเตียงนี้
ดูแล้วอันนี้วางไว้แล้วลองโยกดิ
เข้าใจเล่นแต่ก็จริงดูดิเห็นไหม ไม่อันนี้สาธิตว่าแบบเวลาที่แบบ เรานอนใช่ไหมบางทีเราพลิกตัวกดดูบอลดูหนังอ่ะเราอยากจะนอนเอ้ยดู Netflix นู่นนี่ส่วนคนที่นอนข้างๆเนี่ยบางทีเขาหลับไปแล้วไงเราก็ลุกอยู่นั่นแหละพอลุกเสร็จปุ๊บอ่ะหยิบเครื่องดื่มอันนี้ผมสาธิตไปเรื่อยนะผมสาธิตไปเรื่อยหยิบเครื่องดื่มปึ๊บปึ๊บวางอยู่ข้างเตียงนอนหมอนสูงๆหน่อยดูหนังโอ้โหเฮ้ยวันนี้บอลมาดึกอะวันนี้บอลมาดึกแชมเปี้ยนลีกมาคู่ดึกเลยอะโอ้โหคนข้างๆคือเนี่ย เราพลิกไปพลิกมาดูดิเห็นไหมเขานอนสบายเลยนะน่าจะเป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์กับชีวิตคู่นะฮะบางทีเรานอนคนเดียวอ่ะเราก็ไม่ได้ต้องสนใจใครถ้าสมมติเรามีคนที่นอนอยู่ข้างๆด้วยเนี่ยไอ้แบบเนี้ยสำคัญนะ
อ่า
มันส่งผลนะครับมันส่งผล
คือที่นอนตัวเนี้ยที่นอนหลังเนี่ยครับเขาจะเป็นทรงเต้าหู้ทรงเต้าหู้คือมันจะไร้ขอบเห็นไหมมันจะเรียบๆเรียบๆอ๋อเนี่ย
อ๋อ ไม่มีสะดุดตรงนี้
ใช่ครับคือ
คือบางทีเราแบบปึ๊บแล้วมันแบบ
ใช่ คือจริงๆแล้วการ
อ๋อเขาเรียกทรงเต้าหู้เหรอ
ใช่ครับเรียกทรงเต้าหู้คือจริงๆแล้วการลุกจากที่นอนที่ดีก็คือเหมือนแบบคุณแดนปุ๊บ ไปเลยแบบ
ปุ๊บเฮ้ย
ใช่
โหได้ไหมได้ไหม
มัน คือจริงๆแล้วมันจะเป็น feeling ประมาณนี้คุณแดนแบบเหมือนเราลงใช่ไหม
ครับ แบบ
อ่า
ปึ๊บก็คือลงไปได้เลยโดยที่
ใช่
เฮ้ยจริง
นอกจากที่แบบว่าเขาจะเป็นระบบ Pocket Spring ใช่ไหมแล้วก็รูปทรงเต้าหู้แล้วเนี่ย
ครับ
คือเขาว่าจะ top ด้วยยางพาราธรรมชาติทาราเลครับนวัตกรรมทาราเลซึ่งไอ้ตรงเนี้ยก็เป็นสุดยอดนวัตกรรมของโลตัสเหมือนกัน
มันคือไงทาราเล
เล่าอย่างนี้เลยคือนวัตกรรมทาราเลเนี่ยครับคุณแดน มันเป็นนวัตกรรมแบบยางพาราที่เราอะเอาไปผ่านพิธีการจัดการสิ่งสกปรกเจือปนข้างในเรียบร้อยแล้ว
อ๋อที่เขาบอกว่าแบบบางทีแบบมันมีเรื่องของแบบไรฝุ่นหรืออะไรแบบนี้ซึ่งก่อให้เกิดภูมิแพ้ตอนนี้คือไม่มี
ใช่ครับ อ่า น้อยดีกว่าใช้คำว่าน้อยดีกว่า
เพราะมีเทคโนโลยีนี้มาช่วยอาจจะบอกไม่มีเลยมันคงเป็นไปไม่ได้
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่งั้นบริษัทกำจัดไรฝุ่นก็คงจะตกงานกันหมดนะฮะแต่อันเนี้ยเราไม่ต้องทำบ่อยมาก
<laughs> ใช่ ใช่ง่ายๆคือมันไปยับยั้งการเจริญเติบโตของเขาดีกว่าเพราะว่าโดยปกติแล้วยางพาราโดยทั่วไปอะครับที่แบบว่าเราไม่ได้ผ่านกระบวนการพวกเนี้ยมันจะมีแหล่งโปรตีนที่เป็นอาหารของแบบเชื้อโรคแล้วก็แบคทีเรีย
นี่
ทำให้แบบว่าบางทีอะเรานอนใช่ไหมกลายเป็นว่าเรานอนกับลูกหลานเขาด้วยจะประมาณนี้
นอนลูกหลานเขาเราไม่โดนจับเหรอครับ
<laughs> คนละลูกหลานนะฮะ
อ๋อ
อ่า
เอาจริงก็คือมีเตียงให้เลือกหลายรุ่นเลยนะ
ใช่ครับที่นอนจะหลากหลายครับคุณแดน
แต่รุ่นนี้จะแตกต่างจากเพื่อนหน่อยนึง
ใช่
มีอะไรอยู่บนเตียงนะเนี่ย
รุ่นนี้นะครับก็คือเป็นหนึ่งใน Cloud Sensation ของเราเหมือนกันครับพี่แดน
อันนี้คืออยู่ในเทคโนโลยีที่เรียก Cloud Sensation
ใช่
Cloud Sensation เนี่ยเมื่อกี้ผมหลังจากนอนนะผมรู้สึกจริงๆว่าแบบ Cloud มันคือเมฆอะ
อ่า
ปุยเมฆนุ่มๆเนี่ยตัวนี้ก็มี Cloud Sensation เหมือนกัน
มีเหมือนกันครับเป็น feeling แต่ว่าความพิเศษของเขานอกจาก Cloud Sensation เนี่ยเขาจะมีมันจะเป็นที่นอนเย็นด้วยครับคุณแดน
Ice Tech
ใช่
คือจะเป็นตัวเดียวอุ้ย
เย็นไหม
เดี๋ยวนะ
เห็นไหม
เย็นแบบ ไอซ์ก็คือน้ำแข็งอ่ะ
ใช่ครับคือ
เฮ้ย
เมื่อกี้ที่พี่แดนลองหลังนู้นมาแล้วใช่ไหมมันจะไม่ใช่
ครับ
feeling นี้
มันก็จะเป็นที่นอนปกติสัมผัสแรกแต่นี่คือ
คือสัมผัสแรก ใช่
เย็นจริง
เย็นครับ
ที่นอนติดแอร์
<laughs> feeling นั้นเลยใครแบบว่า
ที่นอนติดแอร์
มีปัญหานอนเหงื่อออกบ่อย
เออใช่ใช่บางคนจะมีปัญหาเรื่องแบบนอนไปแล้วก็แบบเหงื่อออก
อ่า ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ต้องไปแบบลดแอร์บางคนลด18แล้วอะผมเคยเจอเพื่อนอะลด18แล้วยังแบบยังเหงื่อออกอยู่อีกอะเพราะตายนอนไม่ได้ อันนี้
ช่วยได้
ช่วยได้เลย
ใช่ครับก็คือลดปัญหาตรงนั้นไปเลย
อุ้ยขอนอนขอลองว่าเวลานอนกับไอซ์เทคเนี่ยมันยังไง
ได้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตรงนี้ขยับมาครับคุณแดน
ได้ฮะ ไอซ์เทคขออนุญาตนะฮะ
ตีลังกาขึ้นมาเลยครับคุณแดน
ภาพ โอ้ยมาเตียงเขาดีนอนสบายทุกตัวเลยเนี่ย
ขออนุญาตเปลี่ยนหมอนได้ไหมพี่แดน
ครับเปลี่ยนก็ได้ครับ
<laughs> อ๋อเปลี่ยนหมอน
เอาเปลี่ยนอ๋อเปลี่ยนหมอนผมจะหลับไปแล้วเนี่ย
นี่ตอนนี้จะได้นอนสบายขึ้น
โอเคโอเค
นี่ครับผม
ได้ครับโอ้เมื่อกี้ เฮ้ยมันเย็นจริงนะมันแบบ มันเย็นแต่แบบไม่ได้เย็นให้เราหนาวจนแบบโอ้โหหนาวทนไม่ไหวนะแต่คือมัน เป็นนวัตกรรมอะไรครับอันนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อน
อ๋อตัวเนี้ยครับคือมันเป็นนวัตกรรมผ้าเย็นของเราเลย
มันเย็นได้ไง
นะครับ
คือเย็นด้วยผ้าเหรอ
เย็นด้วยผ้าข้างบนนะครับ
พอเย็นแล้วมันสบายอ่ะ ยิ่งอันนี้นะผมบอกเลยว่าใครมาดูช่วงกลางวันนะข้างนอกร้อนๆนะเดินเข้ามาถึงนอนเงียบสัก15 นาที ดีเลยเมื่อคืนดูบอลดึกด้วยบอลดึกไม่พอแพ้เลยเลยมาขอนอนตรงนี้แทนอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ก็เป็นหมอนเย็นเหมือนกันครับอันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยครับแดน
อ้าว แล้วมายังไงครับเนี่ย
<laughs> เห็นคุณแดนนอนสบายแล้วเฮ้ยมันต้องขึ้นไปอีกขั้น
ผมไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยว
ได้ครับขออนุญาต
อ๋ออันนี้คือหมอนแบบเวอร์ชั่น Ice Tech
ใช่ครับผม
โอ้โห
นี่
เย็นจริงอ่ะ โอ้นวัตกรรมเขาดีจริงนะเนี่ย นี่เลย
นะฮะ
ถึงว่าเจมส์จิแต่งงานเกี่ยวไหม
ตัวนี้ อีกหลังหนึ่งนะครับ ไอตัวนี้ก็คือจะเป็นรุ่นท็อปของเราแล้วตัวนี้คือจะเป็นที่นอนรุ่นเอเวอรี่หลังเนี้ยจะพิเศษหน่อยเพื่อนๆที่ผ่านมาเขาจะเป็นเหมือน pocket spring แล้วก็เสริมด้วยยางพารา
ครับ
ทาราเลทั้งคู่เลยแต่ว่าหลังเนี้ยเขาอะ จะเป็นยางพาราไฮบริด ก็คือเหมือนเป็นยางพาราแล้วก็มีชั้นวัสดุอื่นๆด้วย
มันเป็นยังไงนะ
จุด ได้ลอง
ผมต้องลองก่อนเฮ้ย
ได้ครับ
ตัวนี้ไม่เป็นไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อตัวนี้คือที่นอนที่แบบปรับไฟฟ้าได้ครับ
ใช่ครับผมก็คือซื้อพร้อมเตียงไฟฟ้าได้เลย
อ๋อนี่คือตัวพิเศษ
ใช่ครับลองครับคุณแดน
คือเป็น option ที่สามารถใช้ไฟฟ้าได้เอาละนี่ไง นี่ เฮ้ยตัวนี้ดีตรงไหนรู้ไหมคนที่แบบชอบดูหนังดูซีรีส์ดูบอลเนี่ย แล้วสามารถแยกกันได้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
คือสมมุติว่า คนนอนข้างๆแล้วกันนะผมไม่รู้สถานะว่าเป็นอะไร <laughs> ถูกไหมจะเป็นลูกจะเป็นแม่จะเป็นภรรยาสามีแฟนกิ๊กอะไรก็ได้นะถือว่าเป็นคนที่นอนข้างๆแล้วกันนะ เขาไม่ได้อยากจะดู หนังหรือเขาอยากจะหลับไปแล้วบางคนตื่นนอนทำกิจกรรมเวลาไม่เท่ากันคนนี้เป็นฟรีแลนซ์ตื่น 10 โมงอีกคนนึงทำงานประจำต้องตื่นตั้งแต่ 6 โมงเช้าหรือว่าต้องตื่นไปส่งลูกตอนเช้าคนนี้เข้ากะดึกอะไรแบบเนี้ย เราสามารถ เนี่ย แยกโหมดกันได้เลย
ใช่ครับผม
คือคนนี้ก็มีไฟฟ้าได้เหมือนกัน
มีไฟฟ้าได้เหมือนกันครับผม
ฝั่งนี้ก็มีไฟฟ้าได้เหมือนกัน
ใช่ครับแล้วก็นอนด้วยกัน
แล้วก็ปรับตามสรีระนะลองดูนะนี่ อึ๊บนี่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 เห็นไหม เนี่ย ปึ๊บอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งไอตรงนี้ปุ่มอะไรครับ
อ๋ออันนี้นะครับอันนี้คือนวดครับ
นวดได้ด้วย อุ้ยกดปุ๊บสั่นเลย
เคิมๆนะสั่นๆเนี่ยคือเคิมๆนี่ไปเลยนะครับ
โอ้ สั่นๆนี่แบบดีมากเลยนะผมรู้สึกว่าแบบมันดีอ่ะ อุ้ยสั่นมีกดสั่นทั้งตัวได้ถึงเท้าเลยและไอ้ Zero G นี่คืออะไรครับ
คือ
ท่านอน Zero Gravity ครับ คือการจัดท่านอนที่เหมาะสมกับการนอนที่สุดสบายที่สุดครับ
อ๋อ Zero Gravity ผมกดเลยได้
อันนี้ก็จะจัดท่านอนแล้วให้แบบว่า สบาย
โอ
เวลาเรานอนท่าเนี่ยครับคุณแดนมันจะไม่รู้สึกถึงน้ำหนักเลย
้ Zero Gravity พร้อมกับโหมดสั่นไปพร้อมกัน ท่านี้คือท่าที่ดีที่สุดเหรอครับ
มันผ่อนคลายไปทุกส่วนเลยครับคุณแดน
โอ้โห อันเนี้ยหลับจริงเลยนี่มีผ้าปิดตาไหมนอนสัก20 นาทีโอ้โห สบายเลย ปล่อยหลับจริง ไม่ต้องห่วง ดูบอลดึกเมื่อคืน โอ้โหวันนี้ต้องมาเลือกเตียงนอน เจอเตียงแบบนี้ เนี่ย Zero Gravity ขาถูกยกขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ เหมือนห่อเราไว้เลยฮะ ขอผ้าห่มเลยได้ไหมครับ
หมดเวลาครับต้องหยอดเหรียญเพิ่มฮะ
โอ้โห อย่างดี
หลับเลยใช่ไหม
โอ้โห หลับเลยอ่ะปกติผมเป็นคนหลับกลางวันยากมากเลยนะจริงผมเป็นคนหลับกลางวันยากมากนี่คือหลับไปเลยนะเมื่อเช้ากินกาแฟไปแล้วด้วยนะหลับไปได้ไงเนี่ยได้ยินเสียงติ๊งดิ้งดิ้งเนี่ยทำให้ตื่นเนี่ยไม่งั้นไม่ตื่นจริงโอ้ โอ้ โหดีจริงอ่ะ นี่คือทั้ง3ตัวที่ผมลองเนี่ยก็คืออยู่ในตัวที่เรียกว่า Cloud Sensation
เข้า ใช่ครับนวัตกรรมล่าสุด
นี่ตัวนี้ ตอบโจทย์การนอนทุกอย่างนะเตียงนอนที่บ้านอาจจะมีแล้วอยากจะเสริมไอตัวที่เขาเรียกอะไรนะ
เปอร์
topper
อ่าครับผม
ก็มี
ใช่ครับผม
ผ้าปูที่นอนก็มี
มี
หมอนมีปลอกหมอนชุดผ้านวมอะไรมีหมดเลยทุกอย่างเมื่อกี้อัดยาวเลย อัดยาวเลย
น่าจะมีประมาณ5 นาที
หลับจริงหลับจริงหลับแบบและหลับเร็วมากนะโดยเฉพาะตัวเนี้ยผมบอกเลยคือแบบเจอโหมดที่แบบเปิดสั่นนวดอ่ะ มันเหมือนแบบสะกดจิตอ่ะแบบ หลับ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 เลย
ใช่ครับ
โอ้
ถ้าสั่นๆเคิมๆนี่ไปหมดเลยครับ
โอ้แอร์เย็นๆโอ้โหแล้วเนี่ยเราถ่ายนี่คือแบบ 11 โมงอ่ะเราถ่าย 11 โมงเนี่ยคือเอาจริงๆก็เพิ่งตื่นตอน 9 โมงนี่แหละ 11 โมงนอนอีกแล้วโอ้แล้วเนี่ยฮะมาเจอผู้เชี่ยวชาญการนอนนะครับ
ครับผม
สรุปเขาไม่ได้เก่งแค่นอนนะครับเขาเก่งในการแนะนำเราว่าเราจะนอนยังไงให้มันแบบถูกกับสรีระแล้วก็นอนยังไงให้แบบมีความสุขที่สุดอ่ะผมว่าสำคัญเพราะว่าอย่าลืมว่าการนอนนะมันเป็นช่วงเวลาที่ถ้าพูดจริงๆมันก็คือช่วงที่เราใช้เวลายาวนานที่สุดกับสิ่งสิ่งหนึ่งนะ
ใช่ครับ
ถูกว่าเราอยู่บนถนนเนี่ยเราต่อให้เราซื้อซูเปอร์คาร์เนี่ยคันหนึ่ง10 ล้านแต่คุณอยู่บนถนนอยู่กับรถอะวันหนึ่งก็ชั่วโมง2 ชั่วโมงแต่เตียงเนี่ยเราอยู่วันหนึ่ง6 ชั่วโมง8 ชั่วโมง10 ชั่วโมงทุกวันนะครับเพราะเตียงก็อยู่ติดกับบ้านของเราอะและเราก็ต้องใช้เขาตลอดเวลาแล้วจริงๆก็คืออย่างที่บอกว่าการนอนมันสำคัญมากสมมุตินอนไม่เต็มที่ตื่นมาไม่ fresh มันก็ส่งผลกระทบกับการทำงานส่งผลกระทบกับชีวิตคู่ส่งผลกระทบกับอารมณ์ส่งผลกระทบทุกอย่างเพราะฉะนั้นเตียงนอนนะหรือว่าที่นอนดีๆสักหลังเนี่ยผมว่ามันควรค่ากับการลงทุนและเอาจริงๆราคาที่ผมเห็นนะไม่ได้แพงเลยไม่ได้แพงเลยถ้าใครที่แบบรู้สึกว่าโอ้โห สามารถซื้อรถดีๆได้หรือซื้ออะไรดีๆได้นะ ลองกลับมาคิดดูซื้อที่นอนดีๆสักหลังเนี่ยกับราคาแบบนี้นะโอ้ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนจริงๆคือเอาจริงๆอย่างตัวเนี้ยราคาก็คือยังอยู่ในหลักหมื่นนะครับ
ไม่อยู่หลักหมื่น
เอาเหรอ นี่เอาจริงที่ผมนอนไปผมนึกว่าหลายแสนนะนี่คือที่เรานอนนี่คือยังอยู่ในหลักหมื่นนะแซนฟอร์ด
ใช่ครับ
รีบมาถอยเหอะรีบมาซื้อผมเชื่อผมรีบมาซื้อ ราคาดีราคาดีมากเอาเลยเอาเลยเอาตัวหนึ่งผมนะแล้วอาจจะตัวหนึ่งที่แบบ firm หน่อยเอาเข้าห้องน้องกันเนสเลย
ได้ครับผม
แล้วก็มีตัวที่เป็นเตียงด้วยใช่ไหมฐานเตียง
ฐานเตียงมีครับเตียงมี
สำเร็จเลย
สำเร็จเลยครับผมก็เดี๋ยวมีพนักงานเข้าไปดูแลให้ถึงบ้านคุณแดนเลย
สั่งเลยแล้วกันฮะไป สั่งเลยสั่งเลยสั่งจริงด้วยสั่งจริงด้วย โอ้ เดี๋ยวไปแล้วอีกหนึ่ง ไปแล้วอีกหนึ่งฮะเอ้ยจาน เมื่อคืนบอลชนะไม่ต้องเลย
ก็เลยฉลองถึงเช้าเลย
แวบโอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นการเปิดห้องนอน Master Bedroom ก่อนใครเลยนะคือต้องบอกว่าห้องเนี้ยผมทำเสร็จก่อนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าเรามีห้องนอนแล้วเนี่ยอย่างน้อยเรายังนอนได้ไงแต่ในส่วนอื่นๆของบ้านเนี่ยบางจุดมันยังมีแก้มีทำอะไรต่อใช่ไหมครับแต่ข้อดีของบ้านหลังนี้คือมันมีลิฟต์พอเรามีลิฟต์ปุ๊บเนี่ยเราสามารถกดลิฟต์ขึ้นมาแล้วก็มาโผล่ที่ Master Bedroom ได้เลยห้องนี้ก็เลยเสร็จก่อนใครนะฮะแล้ววันนี้เป็นวันแรกที่ผมจะเปิดห้องนอนของผม โอ้โห โอ้โห เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วนะขอประเดิมกับเตียงใหม่ของผมหน่อยนี่ เวลาที่มันได้นอนเตียงของตัวเองในบ้านของตัวเองครั้งแรกความรู้สึกมันเป็นแบบนี้นี่เอง ดีใจซึ่งแน่นอนนะครับตัวนี้ที่ผมเลือกเนี่ย Lotus Mattress เนี่ยก็คือโอ้โห เอาจริงๆสบายมาก รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นเดียวกับที่น้องเจมส์จิเนี่ยโฆษณาเต็มบ้านเต็มเมืองเลยขับรถบนทางด่วนขับรถไปไหนนะฮะจะเห็นบิลบอร์ดเบิ่มเลยนะพอนอนไปปุ๊บมันเย็นสบายจริงแล้วก็เนี่ยฟึบความรู้สึกนะอ่ะผมลองกระโดดให้ดูอีกทีนึงฟึบเห็นไหมฝั่งนู้นแทบจะไม่ขยับเลยนะครับอย่างที่บอกว่าเรื่องของการนอนเนี่ยมันมีผลนะโดยเฉพาะหลายคนที่ชอบตื่นชอบลุกหรือว่านอนขยับไปขยับมาบางทีมันมีผลกับคนที่อยู่ข้างๆของคุณนะครับแต่ถ้าคุณได้เทคโนโลยีเตียงดีๆแบบนี้ไปเนี่ยจบ ยังไม่พอนะครับยังมีชุดเครื่องนอนของ Lotus นะครับมาแบบนี้นะครับซึ่งตอนที่เราไปเลือกนะครับที่ Lotus Studio เนี่ยก็นี่เลยได้ตัวนี้มานะครับนี่คือ Lotus Attitude นะเรียกว่าเป็น Accessory นะครับเครื่องนอนแบบครบชุดจริงๆวัสดุอะไรต่างๆเนี่ยคือตัวท็อปสุดเลยอะ แถมหมอนตัวนี้นะนี่ผมจะโชว์ให้ดู ผมจริงๆสั่งมา4ใบ มีแบบ medium 2นะครับนี่ฝั่งนี้เป็น medium ฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบ firm แบบ firm เนี่ยเหมาะกับใครรู้ไหมเหมาะกับคนที่ชอบนอนตะแคงก็จะใช้แบบ firm เดี๋ยวไปลองนอนให้ดูนี่เดี๋ยวไม่เห็นภาพนี่ แบบ firm คือนอนแบบนี้ นะเวลา firm เนี่ยมันต้องนอนแบบนอนตะแคง
อะไรเนี่ย
ตาปลือพอดีเลยกำลังจังหวะตาปลือ โอ้ยมันสบายจริงๆนะ นี่คือคลิปแรกเลยนะครับ กับการเข้าบ้านอย่างเป็นทางการ แล้วก็นอนบ้านคืนนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกเพื่อนๆในตอนต่อไปแล้วกันนะ รวมถึงในโซนอื่นๆ ที่กำลังไล่เก็บไล่เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะมาใน EP ต่อไปกับ Dan Station นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ส่วนตอนนี้ผมไปนอนก่อนจริงๆแล้วนะ นอนทั้งชุดเลยได้ปะเมื่อกี้นอนสบายสบาย โห สบายจริงดูดิ นี่เดี๋ยวชุด home theater มานะ ก็จะแบบอยู่ตรงนี้เลยทุกอย่างก็จะครบหมดนะครับ โอเคครับ เจอกันครับ ดีๆ สักหลังเนี่ย กับราคาแบบนี้นะ โอ้ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนจริง ๆ หรือว่าแม้แต่บางคนชีวิตคู่ชีวิตของการนอนเปลี่ยนได้ด้วยครับ
สุดยอดครับ สุดยอดเลย
<laughs> คุณป้าสุดยอดสุดยอดสุดยอด